เจอตัวที่ถูกใจแล้วครับ หลังจากที่ผมมีแต่โต๊ะไม่มีเก้าอี้มานาน วันนี้จัดเก้าอี้มาหนึ่งตัวครับ มันเท่าที่ดูน่าจะยังไม่ได้ประกอบมา เดี๋ยววันนี้ผมแกะและประกอบให้ดูเผื่อเพื่อนๆสนใจเก้าอี้ตัวนี้อยากซื้อไปใช้บ้าง จะได้ประกอบกันเป็นนะครับ มา
ห้าห้าห้า Infinity.
แน่หลายคนคงถามว่าอ้าวพี่แล้วนี่เรียกว่าอะไร อันนี้เรียกเก้าอี้ครับไม่ใช่เก้าอี้เฮ้เป็นเก้าอี้แบบที่เป็นเบาะเป็นพนักพิงอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นเก้าอี้เรียกว่าอะไรอ่ะ ผมเรียกไม่ถูกอ่ะเก้าอี้ที่มันมีพนักพิงอ่ะนะครับ อันนี้มันนั่งไม่สบายอ่าอ่าโอเค เรามาแกะดูกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าในหนึ่งกล่องเราจะได้อะไรมาบ้าง ถ้าที่ผมลองยกลองเขย่าดูน่าต้องต่อประกอบพอสมควรเลยกองเก้งกองเก้งกองเก้งมาเลยครับ น่าจะเป็นแบบชิ้นส่วนพวกน็อตพวกอะไรต่างๆน่าต้องประกอบทั้งหมดนะครับอ่าโอเค เยี่ยม มีคู่มือมาให้พร้อม ฮะอ่ามีคู่มืออย่างนี้ก็สบายใจหายห่วงนะครับอ่าอันเนี้ยเขาแนะนำให้ดูนะครับ เอาเก้าอี้มาช่วยนะครับพอดีเลยเก้าอี้ผมเมื่อกี้อยู่พอดีนะครับอ่าเดี๋ยวเราหยิบทุกอย่างออกมาดูก่อนแล้วกันนะครับ เจอมาท่อนเหล็กก่อนเลย <laughs> อ่ะมา อึ๊บอะไรก็เป็นอ่าขาขาอ่าที่พี่พิงแขนพี่พิงแขนเขาเรียกว่าอะไรพนักแขนเหรอ <laughs> ไม่รู้ผมไม่ค่อยรู้ชื่อเรียกพวกนี้นะครับอ่ะ หมดยัง ยกมาได้ก่อนอ๋อ นี่ พวกขาเขอต่างๆนะครับนี่ อ่ะ นี่ แล้วก็ ชึบ นี่พวกตัวที่เป็นเบาะเป็นอะไรอย่างนี้นะครับโอเคห่อแต่ถุงมาอย่างดีมันจะได้ไม่ขาดก่อนมาถึงมือเรานะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นพวก นี่พวกพวกเครื่องมือต่างๆมีมาให้พร้อมครับที่ผมบอกไปมีวิธีการต่ออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไม่ต้องกลัวว่าต่อไม่เป็นครับต่อได้แน่นอนแค่อาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มนิดหนึ่งดูไม่ใช่เวลาเพิ่มใช้เวลาในการดูหน่อยหนึ่งซึ่ง อ่าอันนี้ผมจะเป็นตัวอ่ะใช่เพื่อนๆน่าจะเห็นหน้าปกแต่เดี๋ยวให้ดูอีกทีนี่ครับ ตอนประกอบเสร็จจะเป็นแบบนี้นี่คือตัวของผมนะครับผมเอารุ่นที่ไม่ได้เป็นขาหมุนๆลื่นๆมาเป็นขาแบบสองข้างแบบแบบขานั่งเฉยๆมานะครับก็คือดวนบนนี่แหละง่ายๆนะจริงๆวิธีการต่อง่ายมากนะเดี๋ยวเรามาทำตามเขาไปทีละขั้นตอนกันเลยนะครับง่ายๆเนาะมาเนี่ยครับเมื่อแกะทั้งหมดออกมาจะได้เป็นแบบนี้ครับเป็นคู่คู่คู่เป็นนี้ขากับแขนคู่นู่นแขนวางแขนคู่อันนั้นเบาะข้างหลังส่วนตัวนี้ก็คือเบาะที่นั่งนะครับแล้วก็มีไอ้คำคำกลางตรงนี้หนึ่งนะครับวิธีการนะครับคือเราเริ่มจากหลังนี้ก่อนนะครับอ่ะตัวเบาะหลังดูครับมันจะมีด้านบนด้านล่าง ด้านบนจะเรียบด้านล่างจะมีรูนะครับเพราะตัวนี้มันต้องเชื่อมต่อกับที่เบาะของเรานั่นเองนะครับอ่าพอมันเชื่อมต่อกับเบาะปุ๊บอ่ะอันนี้มันเป็นแบบภาพด้านหลังนึกออกไหมมันก็จะซ้อนกันอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับเราต้องใช้ตัวพวกนี้ในการต่อนะอ่าก็อย่างที่เขาบอกเลยนะครับขั้นตอนคือเราควรจะต้องหาเก้าอี้ตัวหนึ่งมาใช้นะครับหรือว่าเก้าอี้ของผมนั่นเองที่ผมบอกไปนะครับเราเอาเก้าอี้มาพวกนี้ออกก่อนนะครับ โอเค เอาเก้าอี้มานะครับ จากนั้นเอาตัวแผ่นเบาะหลังก่อนนะครับ วางคว่ำไว้แบบนี้อ่า จากนั้นครับนี่สองอันนี้ ก็คือตัวที่จะยึดติด เบาะหลังกับที่นั่งของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็นี่คือที่วางแขนนะอ่าแน่นอนครับว่าที่วางแขนมันต้องไปข้างหน้านู้น นี่ด้านหลังถูกปะที่วางแขนไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นอันนี้คือด้านซ้ายด้านซ้ายของเก้าอี้จะต้องอยู่อย่างนี้นะครับ ตรงแขนที่เป็นเบาะนิ่มเนี่ยจะไล่ออกไปข้างหน้านะครับ นี่ไว้อย่างนี้ปุ๊บมันจะออกมาในรูปแบบนี้หนึ่งข้างนึกออกใช่ไหมอ่าโอเคนี่ข้างซ้ายซ้ายของเก้าอี้นะครับ แล้วก็นี่ข้างขวานึกออกปะอ่ะเขาไว้อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาตัวเบาะเนี่ยหันด้านได้ถูกนะครับ ด้านนี้แคบด้านนี้กว้าง ก็เก้าอี้มันก็ต้องแบบ ไปข้างหน้าพอนึกภาพออกใช่ไหมเพื่อนๆถ้าอยู่ในมือจะเข้าใจนะครับอ่ะแล้วก็ใส่ลงไปขันน็อตตามล็อกแค่นั้นเองง่ายๆเลยนะครับอ่ะมาตรงนี้เดี๋ยวเราเริ่มจากข้างหลังก่อนทำไปทีละส่วนเลยนะครับในการขันน็อตตรงนี้ครับมาเทมาเลยดูอุปกรณ์นะครับนี่เห็นไหมครับก็มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายครับไม่ชัวร์ดูคู่มืออีกทีก็ได้ แต่คู่มือไม่มีอะไรบอก <laughs> อันนี้จะเป็นขาเก้าอี้นะครับสีดำๆตรงนี้อ่า เห็นนะพวกนี้ขาเก้าอี้แน่ๆนอนอันนี้ชัวร์ป้าบไม่ผิดนะครับแล้วก็พวกนี้เอ้ยมีฐานรองมี ท่านรองอยู่แล้วไม่แน่ใจหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดเอ้ามีแค่เจ็ดเอง จะมาแปดก็ไม่ได้หนึ่งสองสามสี่อันนี้ อ่าห้าหนึ่งสองสี่ห้าหก เจ็ดแปดมันควรจะต้องมีแปด <laughs> อ่ะไม่เป็นไรก็ใส่ไปเท่าที่มันใส่ได้แล้วกันนะครับเพราะมันมีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นไปนะครับให้มันเข้าทั้งสองข้างก่อนก็ได้เวลาขันมันจะได้ง่ายมันจะได้ไม่ไม่หลุดจากกันอ่ะโอเคเหมือนแบบอ่ะเมื่อเราจับน็อตตรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ที่เขาให้มานะครับในการขันเข้าไปอันแรกๆอ่ะบางทีมันอาจจะฝืนหรือว่าอาจจะจับไม่ถูกนิดนึงแต่เดี๋ยวพอเริ่มใส่ไปรูสองรูสามมันจะมาเองนะครับมันจะลงล็อกของมันเองอัตโนมัติเราจะรู้เลยมันจะง่ายเลยนะครับ จะมีช่วงอันสองอันแรกที่แบบอาจจะต้อง จับต้องฝืนให้ดีนิดนึงนะครับ อันนี้เหมือนจะเบี้ยวเล็กน้อย เราใส่ให้ตรงไปให้ตรงนะครับ โอเคประมาณนี้อ่ะข้อดีของตัว L เนี่ยก็คือมันง่ายเวลาเราใส่ลงปุ๊บแล้วก็หมุนเราจะใช้การหมุนอย่างนี้ได้ นี่ประมาณนั้นอ่าโอเคถ้าหมุนลงล็อกอย่างนี้ก็ดี ปุ๊บ อีกตัวหนึ่ง อ่ะโอเคตรงนี้เราประกอบขันใส่เข้าไปให้แน่นไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นความแข็งแรงของเก้าอี้เราถ้าเราทำไม่แน่นมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงนะ อ่า โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะ โอเคเสร็จเรียบร้อยสองข้างครับ ทีนี้เก็บของเก็บของเก็บของ เราต้องพลิกคว่ำลงไปนะครับอ่าถ้าเกิดใครมีโต๊ะมีอะไรวางด้านข้างก็ดี จะได้ไม่ต้องมาหยิบของไปอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะโอเค ทีนี้ครับเราคว่ำลงไปนะครับ คว่ำลงไปอย่างนี้ แล้วทำที่ฐานต่อนะครับอึ๊บอ่ะ โอเค ปึ้งซึ่งที่ฐานก็จะต้องเป็นโค้งออกมานะครับ นี่ เราสอดเข้าไปด้านใต้ อึ๊บนี่แล้วก็ติดเข้าไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวไม่แน่ใจผมต้องดูก่อนว่า รูมันใช่ไหมอ่าถ้ารูไม่ใช่อย่างนี้ก็ผิดข้างนะครับ รูมันอยู่สองรู ด้านในแสดงว่านี่นี่รูในรูนอกอ่ะโอเคแสดงว่าต้องเป็นอย่างนี้อ้าวผมนึกว่ามันจะเป็นอีกด้านหนึ่ง อ่า จะเป็นอย่างนี้นะครับ กึบกึบ โอเคยกขึ้นมาเข้าลองตรงไหม โอเคตรงทั้งคู่นะครับแม่เสียดายเก้าอี้ต่ำไปนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาทำได้ทำได้ทำได้ไม่ต้องห่วง นี่โอเค เราก็เอาน็อตมาใส่ได้เลยนะครับน็อตเมื่อกี้ อยู่นี่เทไปก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ต้องใส่ตัวฐานรองนี้เลยก็ได้ผมว่าฐานรองมันเอาไว้ใส่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับอึ๊บอ่ะ อ่า ตรงนี้แหละมันจะมีความยากขึ้นมานิดนึงแหละเพราะว่าอ่าเก้าอี้ มันเตี้ยเก้าอู้เก้าอู้ตัวที่รองด้านล่างมันเตี้ยไปนิดนึงนะครับมันเลยอ่าใส่ไม่ค่อย มันจะไม่ค่อย แข็งเท่าไหร่เราต้องจับไว้เหมือนเราต้องไปจับด้านล่างเนี่ยยกขึ้นมาให้มันพอดีที่จะใส่เข้าได้อะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะ โอเค แต่ไม่เป็นไรมันไม่ยากเกินไป ถ้าทำไงได้ถ้าเราไม่มีเก้าอี้ขนาดนั้นมันก็ต้องแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับเนาะอ่า แก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไปอืบ อ่า นี่ก็ขันลงไปนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บปึ๊บปั๊บอ่ะโอเคแล้วก็ไปข้างขันเนี่ยแค่นี้เองง่ายๆนะครับเล็งให้ตรงขันเล็งให้ตรงขันจริงๆตัวนี้ประกอบง่ายนะครับแต่ว่าตรงนี้มันอาจจะดูขั้นตอนเยอะอะไรเงี้ยเพราะผมอ่าจะทำให้ละเอียดให้เพื่อนๆได้ดูไปเผื่อเพื่อนๆซื้อไปต่อกันแล้วทำไม่ได้กันอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยทำให้ค่อนข้างละเอียดนิดนึง ตัวนี้รูอยู่ อ่าตัวนี้รูอยู่ลึกหน่อยอ่าอาจจะต้องฝืนเข้านิดนึง นะครับ อันนี้ผมบอกว่าเราจับได้เราจับแล้วก็ขันได้นะครับเก้าอู้อ่ะมันไม่ตรงอยู่แล้วใครมันจะไปมีเก้าอู้ขนาดพอดีนะอ่าอยู่ที่เราจัดการกับ ตรงนี้เองนะครับ อืม เนี่ยอย่างข้างเนี้ยจะค่อนข้างฝืนนิดนึง นะ อึ๊บ โอเคเรายึดหนึ่งก่อนแล้วก็ยึดสองต่อ แป๊บ อ่าเยี่ยมโอเคเรียบร้อยครับในส่วนของอ่าเบาะพิงข้างหลังแล้วก็ที่ด้านล่างนี่นะครับได้แล้วอ่าเสร็จคราวนี้เราต้องเอาขาต่อจากที่คว่ำอยู่เนี่ยแหละครับเราเอาขาต่อเลยนะครับอ่ะมาต่อครับทีนี้ครับตรงตัวขาเก้าอี้ต้องติดตรงนี้เลยนะครับอ่า ตรงนี้คือตัวกลางจะเป็นอยู่ที่พื้นของเรานี่เราต้องเล็งให้ถูกว่าอยู่ด้านไหนซึ่งนี่ครับด้านนี้ อ่านี่นี่นี่สองด้านนี้นะครับอันนี้มีสองอันนี้มีหนึ่งเห็นไหมครับสองหันมาด้านหน้าหนึ่งไปข้างหลังเนี่ยเราเอาสองหันมาด้านหน้าหนึ่งไปข้างหลังถ้าสองมาด้านหน้าหนึ่งไปข้างหลังขาเก้าอี้แบบนี้ไม่ใช่ละ ถ้าขาเก้าอี้แบบนี้ อีกตัวหนึ่งขาเก้าอี้แบบนี้ชนกันไม่ใช่เก้าอี้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูด้านให้ถูกด้านนี้ กับแบบนี้อ่าโอเคเป็นขาเก้าอี้ที่ถูกต้องเห็นไหมครับอ่าเราก็ทำไปทีละข้างได้เลยนะครับตรงนี้เหมือนกันแค่ขันน็อตลงไปตรงๆแค่นั้นเองเลยนะครับไม่มีปัญหาเลย นะอ่า ก็อาจจะใส่อ่าที่รองน็อตสักนิดนึง ปึ๊บ ใส่เข้าไป อ่า แล้วก็ค่อยๆขันเข้าไปทีละจุดแค่นั้นเองนะครับ เหมือนตรงทั้งหมดเลยแหละมันเป็นง่ายๆคือเขา ทำมาแบบสำเร็จพร้อมที่จะประกอบอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวแค่เรา ประกอบให้เข้าเองแค่นั้นจบนะอ่ะ โอเค ก็ใส่ต่อไป ปึ๊บอันนู้นหนึ่งแล้วก็อันนี้ สองอัน อ่า พอหลังตรงปุ๊บแล้วก็หน้าต่อไป อ่าโอเคเอาจริงนะคือมันแทบไม่ต้องเล็งอะไรมากเลยเพราะว่าเขาทำมาให้พร้อมอยู่แล้วนะครับเราแค่เสียบให้ตรงรูนะครับขอแค่เสียบตรงรูพอถ้าเสียบไม่ตรงรูยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมเสียบให้ตรงรูปุ๊บได้เลยแน่นอนนะครับ <laughs> อ่าเนี่ยเหมือนเสียบตรงรูปุ๊บแล้วก็หมุนลงไปได้เลย นะ อ่าหมุนลงไปได้ง่ายๆอย่างนี้เลย นะครับอ่าโอเคงั้นตรงนี้เราก็ทำให้เสร็จทั้งสองข้างไปเลยนะครับโอเคครับตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวครบพร้อมครับทีนี้ขามันจะยังไม่แข็งแรงครับมันจะต้องมีนี่ตัวนี้ต่ออีกตัวหนึ่งนะครับเราก็เอาที่เหลือนั่นแหละครับใส่เข้าไปได้เลยนะ อ่า นี่ แล้วก็เลือกเลยครับใส่ซ้ายขวาเข้าใส่ง่ายอย่างนี้เลยใส่เข้าไปขันตรงๆเลยนะครับไม่มีอะไร นะครับข้างหนึ่งกับอีกข้างหนึ่ง โอเค ใส่เข้าไปตรงๆอย่างนั้นแล้วก็ขันให้แน่นแค่นั้นเลยนะครับ <laughs> ง่ายๆตรงนี้ตรงตัวขานี้ไม่มีอะไรเลยนะครับใส่เข้าไป ปึ๊บ โอเคล็อกให้แน่นทั้งสองข้างครับ ปึ๊บอ่าโอเคครับทีนี้เกือบจะเสร็จแล้วครับอีกนิดเดียวเราต้องมีใส่ที่ตรงอ่าที่เรียกว่าอะไรอ่ะสัมผัสกับพื้นนิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจะขูดพื้นอะไรอย่างนี้นะครับจะเป็นตัวจุดดำๆอย่างนี้ก็แค่กดลงไปเลยตรงๆกึ๊บ กดลงไปถ้ากดไม่ลงก็หาอะไรตอกเข้าไปก็ได้นะครับ กดลงไปอืมอุ้ยนี่ผมก็กดไม่ลงเนี่ยจริงๆ เหมือนจะต้องมันเหมือนมันยังไม่แน่นพออาจจะต้องหาอะไรตอกเพิ่มนิดนึงนะครับถ้ามีค้อนที่มันเป็นหุ้มพลาสติกอ่ะหุ้มค้อนที่ไม่เป็นดำๆอ่ะเอามาตอกได้นะครับอ่าประมาณนั้นนะ นี่ตอกเข้าไหม <laughs> อืม อ่ะเดี๋ยวค่อยหากดให้ดีครับอ่ะเรียบร้อยครับเราลองนั่งเป็นครั้งแรกดูกันครับเฮ้ย ฮ่าฮ่า คือเมื่อต่อเสร็จแล้วมันจะเหลืออย่างไรตัวตรงตัวที่เป็นที่ฐานยางนิ่มๆกับน็อตหนึ่งตัวอย่าตกใจมันเป็นแบบนั้นเขาเผื่อไว้เราทำหายนะครับเฮ้ยได้อยู่สบายขนาดพอดีตัวเลยนะครับคือมันมีที่วางแขนแล้วก็มีที่พิงหลัง นะ อ่าสบายครับยืดหยุ่นได้เล็กน้อยนี่ อืมโอเคเลยนะครับ นี่มีที่วางขาอีกที่หนึ่งโอ้โห อย่างแจ่มเลยนะครับ โอเคถือว่าดีครับ ที่มันดีก็คือราคาไม่แรงแล้วเพื่อนดู คุณภาพอะไรของเขานะครับมาดูใกล้ๆนะอ่ะนี่ผมอยากให้เพื่อนดูบริเวณหนังของเขานะครับดูนะ นิ่มมากนี่ เห็นไหมครับ การต่อประกอบก็ไม่ได้ยากเกินไปตามขั้นตอนจึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจักจบนะครับอ่ะเราดูกันใกล้ๆชัดๆรอบๆตัวนะครับนี่เก้าอี้เป็นอย่างนี้ เห็นนะ ว้าวต่อประกอบง่ายครับสุดยอดนี่อ่าได้เก้าอี้ทำงานใหม่แล้วผมปกติทุกวันนี้เวลาผมนั่งทำงานผมนั่งเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งจะเป็นเก้าอี้แบบเนี้ยที่ไม่มีพนักพิงข้างหลังแล้วก็มีเบาะนิดนึงนุ่มเล็กน้อยแค่นั้นจบแต่ได้ตัวนี้ไป work เลยนะครับนี่ฮ่าฮ่า วู้ อย่างนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้เก้าอี้แบบนี้บ้างผมไม่ลิงก์ที่ใต้วิดีโอนะครับลองเข้าไปดูในร้านเขาจะเป็นร้านที่ขายพวกเฟอร์นิเจอร์แบบนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะได้ของดีในราคาที่ไม่แรงอย่างแน่นอนนะครับอย่างเช่นเก้าอี้ตัวนี้เห็นไหมครับ นะครับสนใจลิงก์ใต้วิดีโอไม่ได้มีแค่เก้าอี้นะครับเก้าอี้โต๊ะตู้เตียงโอ้ยเยอะแยะมากมายครับลงดูในร้านได้นะครับชอบตัวไหนก็จัดไปได้นะครับวันนี้สบายนะครับผมมีเก้าอี้ทำงานตัวใหม่เยี่ยมเอามาชี้เป้าให้เผื่อเพื่อนกำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ใหม่อะไรแบบนี้นะครับร้านนี้เป็นคำตอบได้เหมือนกันนะครับโอเคครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับขอไปนั่งเก้าอี้ให้สบายใจก่อนนะครับสวัสดีครับ ว้าว สบายมีที่พิงหลังแล้วผม